สวัสดีเพื่อนๆแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ ผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ ตลาดซื้อขายนักเตะของเชลซีนะครับผมจะมารายงานความคืบหน้าของแต่ละดีลเลยนะครับว่าแต่ละคนมีดีลเป็นยังไงเชลซีสนใจตัวไหนกำลังจะได้ตัวไหนบ้างนะครับผมสรุปข่าวทั้งหมดเลยนะครับผมจากสื่อหลายๆสำนักด้วยกันที่ผมรวบรวมมาโอเคเรามาเริ่มกันที่ <coughs> ข่าวของคริสโตเฟอร์เอ็นคูก่อนเลยนะครับผม สถานการณ์การย้ายทีมล่าสุดนะผมของเอ็นคูเอ็นคุนคูนะครับผม เชลซีต้องการขายขาดนะผมสื่ออย่าง Athletic ยู เค และ Guardian นะผมรายงานว่า เชลซีต้องการขายขายขาดเอ็นคุนคูเท่านั้นและปฏิเสธข้อเสนอการยืมตัวจากสโมสรหลายสโมสรโดยตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรหรือประมาณสี่สิบสามล้านปอนด์นะครับผม เป้าหมายหลักคือไลป์ซิกอดีตต้นสังกัดอย่างแอร์บีไลป์ซิกนะครับผมกำลังเดินหน้าเจรจาอย่างจริงจังเพื่อดึงตัวเอ็นคุนคูคืนถิ่นเป็นการถาวรแม้ดิวแม้ว่าดิวจะเป็นจะยังไม่ใกล้เคียงกันก็ตามแต่ก็ยังมีความมั่นใจจากทั้งสองฝ่าย ว่าจะสามารถหาข้อสรุปตกลงร่วมกันได้นะครับผม บาเยิร์นมิวนิกนะผมถอยห่าง เดิมเดิมทีบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นอีกสโมสรที่สนใจแต่พวกเขาต้องการยืมตัวเอ็นคุนคูซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เชลซีปฏิเสธไปแล้วนะครับผม ทำให้การเจรจาต้องหยุดชะงักไปชั่วคราวนะครับ เอ็นคุนคูเองก็ต้องการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เหมือนกันนะผม อย่างถาวรโดยมีรายงานว่าเขาสนใจที่จะกลับไปร่วมทีมอาร์บีไลป์ซิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเขาประสบความสำเร็จอย่างมากที่นั่นนะ และทั้งสโมสรและนักเตะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับผม เหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจของเชลซีนะครับผม ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเอ็นคุนคูย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวห้าสิบสองล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปีสองพันยี่สิบสามนะครับผม แต่ฤดูกาลแรกของเขากับเชลซีต้องเจอกับฝันร้ายจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างหนักทำให้ไม่สามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ลดภาระค่าเหนื่อยการขายเอ็นคุนคูจะช่วยลดภาระค่าเหนื่อยของสโมสรและทำให้งบประมาณสำหรับการซื้อขายนักเตะใหม่มีความ คล่องตัวมากขึ้น ไม่เข้ากับแผนการทำทีมมีรายงานว่าเอ็นคุนคูไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของกุนซือเอนโซมาเลสกา ซึ่งเขาถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ในเกมเปิดฤดูกาลทำให้สถานการณ์ยิ่งชัดเจนขึ้น บทสรุปของคริสโตเฟอร์นะผม ข่าวของเอ็นคุนคูมีความคืบหน้ามากกว่าราฮีมสเตอร์ลิงนะผมจาก เนื่องจากมีสโมสรที่แสดงความต้องการอย่างชัดเจนและพร้อมที่จะเจรจาซื้อขาด การกลับไปไลป์ซิกจึงเป็น ไปได้สูงมากนะครับและหากดีลนี้สำเร็จจะส่งผลให้เชลซีสามารถเดินหน้าปิดดีลนักเตะใหม่ได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนบอลสิงห์บลูกำลังเฝ้ารอนะผมส่วนตัวผมมองว่า เอ็นคุนคูที่ย้ายมาเชลซีนะตอนที่เล่นให้กับเชลซีนะครับผม ตัวผมก็ไม่ได้สบประมาทเอ่อเอ็นคุนคูขนาดนั้นแต่แค่ผมรู้สึกว่า เหมือนทุกนัดเลยที่เอ็นคุนคูลงมันเขาดูตัวเขาเองอ่ะอาจจะแบบดูเล่นไม่ค่อยออกดูฝืนธรรมชาติมากเกินไปอะไรแบบเนี้ยผมมองผมรู้สึกอย่างนั้นนะจากที่แบบเตะบอลด้วยแล้วก็ ดูเขาในสนามเงี้ยครับผมมันรู้สึกว่าเหมือนเอ็นคูเล่นได้ไม่เต็มฟอร์มไม่เต็มที่ อาจจะด้วยแผนหรือสภาพร่างกายหรือเรื่องการปรับตัวหรืออะไรต่างๆนานานะผม ผมมองว่าการมาของเอ็นคูที่มาเชลซีนะผมมองว่า เอ่อเขายังปรับตัวไม่ค่อยได้หรือเปล่า หรือแค่แบบ ฟอร์มไม่ไม่คงที่ไม่สม่ำเสมอคือบางนัดเขาก็เล่นดีนะผมไม่ใช่ว่าไม่ไม่แบบไม่เล่นไม่ดีเลยแต่มันแค่ไม่หวือหวาแค่นั้นเองอะครับคือแบบ เขาเล่นดีหลายเขาเล่นดีหลายนัดนะผมว่าแล้วแต่มันไม่ไม่หวือหวาแล้วก็อย่างที่เอนโซมาสกาบอกนะว่ามันไม่เข้า คือมันไม่ได้อยู่แบบแผนในการทำทีมอะไรเงี้ยเอ็นเอ็นคุณครูจะเล่นเป็นอ่า หน้าต่ำใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นหน้าต่ำถ้าไม่หน้าต่ำหน้าหน้าต่ำเลยก็จะไปเล่นปีกอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันขัดกันนะผม ต่อไปนะผมจะเป็น ข่าวของอ่า ลาฮีมสเตอร์ลิงนะครับผม เอ่อในรูปผมไม่ได้ใส่มานะผมไม่ได้ใส่รูปมาแต่แต่ว่าเนื้อข่าวมันไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นนะผมผมเลยไม่ได้ใส่รูปมา เอ่อเชลซีต้องการขายขาดแต่เปิดโอกาสให้ยืมตัวนะผม เดอะเทเลกราฟรายงานว่าเชลซีเปิดรับข้อเสนอการยืมตัวของลาฮีมสเตอร์ลิงและต้องการปล่อยนักเตะอีกแปดคนออกจากทีมก่อน ตลาดซื้อขายจะปิดลงนะครับผม เชลซีต้องการขายขาดสเตอร์ลิงเป็นการถาวรแต่หากไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมก็พร้อมที่จะพิจารณาปล่อยยืมตัวเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกัน สโมสรตั้งเป้าที่จะลดขนาดทีมลงอย่างมากหลังจากที่ใช้เงินไปกับการเสริมทัพนักเตะใหม่จำนวนมากในช่วงต้น ตลาด ค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับผม ปัญหาใหญ่ที่สุด ที่ทำให้การย้ายทีมของลาฮีมสเตอร์ลิงนะครับผมเป็นไปได้อย่างล่าช้าคือค่าเหนื่อยที่สูงถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมหรือราวๆประมาณ สามแสนห้าหมื่นพัน ห้า สามแสนห้าหมื่น ยูโรนะครับผมต่อสัปดาห์นะครับผม มีเพียงไม่กี่สโมสรเท่านั้นที่สามารถแบกรับค่าเหนื่อยระดับนี้ได้นะครับ ซึ่งทำให้เชลซีต้องพิจารณา การจ่ายส่วนหนึ่งของค่าเหนื่อยหากมีการปล่อยยืมตัว เชลซีพร้อมที่จะปล่อยลาฮิมสเตอร์ลิงหากได้รับข้อเสนอซื้อขาดที่ราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่ลดลงอย่างมากจากราคาค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ที่ซื้อมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม สโมสรที่ตกเป็นข่าวนะครับ ที่ สนใจนะครับผม มีรายงานว่าฟูแล่มเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจคว้าตัวสเตอร์ลิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาและครอบครัวมีความสุขกับการใช้ชีวิตในลอนดอน อย่างไรก็ตามฟูแล่มไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนได้ ดังนั้นเชลซีต้องรับผิดชอบค่าเหนื่อยบางส่วนหากมีการย้ายทีม สโมสรจากลีกอื่นในยุโรปก็ตกเป็นข่าวสนใจเช่นกัน โดยเฉพาะยูเวนตุสและนาโปลีที่เคยมีข่าวกับราฮีมสเตอร์ลิง มีรายงานจากข่าวจากสื่อต่างประเทศว่าสโมสรอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก ซึ่งเป็นข่าวที่ต้อง ต้องมีความตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เนื่องจากเทนฮากคุมแมนยูและยูเวนตุสได้ยื่นข้อเสนอ ขอซื้อตัวเขาจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ สเตอร์ลิงเองด้วยการเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลอนดอน ซึ่งทำให้เขา ต้องย้ายทีมต้องการย้ายไปร่วมในทีมต่างๆ ประเทศอาจเป็นตัวทางเลือกสุดท้ายนะผม สถานการณ์ส่วนตัวของสเตอร์ลิงนะครับผม สเตอร์ลิงไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือเอนโซมาเลสกาและไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมเปิดฤดูกาลกับคริสตัลพาเลซมีรายงานว่า แม้จะถูกแยกออกจากทีมชุดใหญ่แต่เขายังคงมีทัศนคติที่ดีและมีความเป็นมืออาชีพ เขาต้องการเจรจากับเชลซีเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาของเขาก่อนที่จะตัดสินใจย้ายทีม เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับความคุ้มค่าสูงสุดในสถานสถานการณ์ที่เขากลายเป็นส่วนเกินของทีม สรุปเนื้อหาข่าวนะครับผม ข่าวล่าสุดของราฮีมสเตอร์ลิงคือเชลซีกำลังเร่งระบายนักเตะออกจากทีม และสเตอร์ลิงเป็นหนึ่งในนั้น สโมสรตั้งใจ ที่จะขายขาดแต่เนื่องจากค่าเหนื่อยที่สูงมาก จึงทำให้การหาทีมใหม่เป็นเรื่องยาก ดังนั้นการปล่อยยืมตัวจึงเป็นทาง เลือกที่มีความเป็นไปได้สูง โดยมีฟูแล่มที่เป็น ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ตกเป็นข่าว สนใจมากที่สุด ในขณะเดียวกันก็มีข่าวรายงานว่ามีทีมจากยุโรปให้ความสนใจเช่นกัน ส่วนราฮีมสเตอร์ลิงอันนี้เป็นหน้าเอ็นคุณครูอยู่นะครับ ผมผมผมไม่ได้ใส่รูปมา เพราะว่ามันมันหารูปยากจริงแล้วก็เนื้อหาข่าวมันนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ คือราฮีมสเตอร์ลิงผมก็ ส่วนใหญ่ที่ผมได้ไปอ่านอ่า อ่าโพสต์ของต่างชาติมาเขาก็อยากให้ขายกันนะ เพราะว่าการเล่นแต่ละครั้งของสเตอร์ลิงคือมันเป็นคนที่แบบว่า เล่นบอลกับตัวเองมากเกินไปครับ ซึ่งคือแบบคือยังไงอะ คือจะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้ไหมคือติดเลี้ยงอะเอาง่ายๆคือราฮีมสเตอร์ลิงมันเป็นปีกที่ติดเลี้ยง ถ้าจะให้นึก feel นะ คือล่าสุดเลยก็คือเหมือน มาดูเอเก้นะครับผม เหมือนกันเลยสไตล์คล้ายๆกันคือ จะเลี้ยงเลี้ยงจี้จี้ตัดเข้ากลางแล้วยิง อะไรจะทำนองนั้นนะผม ราฮีมสเตอร์ลิงจะเล่นคล้ายๆ เอ่อมาดูเอเก้เลย อันนี้ในส่วนตัวของผมนะที่ผมมองเล่นจะเล่นคล้ายๆกัน แต่ คือ แต่ถ้ามองอ่ะผมมองว่าสเตอร์ลิงอ่ะอาจจะดูดีกว่ามาดูเอเก้ บางส่วนบางอย่าง คือความคมมันก็จบได้เหมือนกันแต่เรื่องเซนส์เซนส์บอลอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าสเตอร์ลิงอ่ะมัน มันโอเคกว่ามาดูเอเก้นะผมที่ย้ายไปอยู่เอ่ออาร์เซนอลนะครับ แต่เอาจริงผมก็ไม่ได้สบประมาทมันขนาดนั้นนะสเตอร์ลิงเขาก็โอเคมีฟอร์มมีวันที่เล่นดี เหมือนนัดที่เอ่อ เออนัดตอนที่ ยู ซี แอล ครับตอนที่แกมพอตเตอร์ยังคุมอยู่วันนั้นที่ไอ้ลาฮิมสเตอร์ลิงอ่ะยิงลูกนั้นอ่ะ คือ อ่ะถ้าสมมติว่า มองว่าลูกนั้นอ่ะถ้ายิงไม่เข้าอ่ะคืออันนั้นอ่ะด่าได้นะแต่วันนั้นคือมันยิงเข้าไงที่ จังหวะที่เลี้ยงเข้าไปใช่ป่ะเลี้ยงไปหน้ากรอบเขตโทษแล้วเหมือนจะ บอลมันจะกระเด้งกับอ่า ใครสักคนนะมันก็ร้อยมันก็ร้อยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเด้งเด้งปุ๊บแล้วก็เด้งเข้าตัวสเตอร์ลิงอีกแล้วก็ยิงจังหวะนั้นเต็มข้อเข้าไปไอ้ลูกนั้นอ่ะผมมองว่าถ้ามันไม่เข้าอ่ะมันจะเป็นอีก feeling นึงแต่แต่อันนี้คือ วันนั้นอ่ะอาฮิมสเตอร์ลิงเขายิงเข้าแล้วมันก็เลยแบบ มันก็ทำให้เห็นว่าความมั่นใจในตัวเขาเองมันมันก็สูง ซึ่งเขาก็ทำได้นะแต่จากข่าวนะผมผมก็ ถือว่า ถ้าผมมองว่าผมตัวผมเองอยากขายสเตอร์ลิงไหมผมก็ ขายดีกว่า <laughs> ขายดีกว่าถ้าจะเป็นแบบมาดูเอเก้ก็ขายดีกว่าถ้าเล่นเล่นบอลด้วยตัวเองมากเกินไปนะผม ที่แบบไม่ได้แบบ มองทีมเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่า ขายออกไปน่าจะดีกว่านะครับผม คือผมผมก็ชอบนะราฮิมสเตอร์ลิงมันเล่นมันเล่นเก่งนะเล่นดีด้วยผมก็ชอบนะแต่ ผมแค่ไม่ชอบทัศนคติมันเรื่องเอ่อ การเล่นบอลกับตัวเองตัวแบบว่า เลี้ยงเดี่ยวมากเกินไปอันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับผม ต่อไปนะผม ข่าจะเป็นข่าวของนิโคลัสแจ็คสันนะผม เอ่อ เชลซีนะผมเปิดโอกาสให้ทุกทางเลือกนะครับผม ต้องการขายขาดแต่พร้อมพิจารณาปล่อยยืมเชลซีต้องการขายขาดนิโคลัสแจ็คสันนะผมในราคาที่เหมาะสมเพื่อระดมทุนไปซื้อนักเตะใหม่ตามแผนของเอนโซมาเลสกา อย่างอเลฮันโดกานาโชนะครับผมและชาวีซิมมอนนะครับแต่หากไม่มีข้อเสนอที่น่า ซื้อขาดที่น่าสนใจสโมสรก็พร้อมที่จะพิจารณาปล่อยยืม ปล่อยยืมตัวนะผมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนะผม ค่าตัวที่คาดการณ์นะครับผมมีรายงานว่าเชลซีตั้งราคาขายแจ็คสันไว้ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์นะครับผมซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ก็เป็นไปได้ว่า สามารถเจรจาต่อรองราคาได้ หากสโมสรที่สนใจสามารถยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจได้นะครับผม การเสนอขายให้กับทีมอื่นเชลซีได้เสนอขายนิโคลัสแจ็คสันให้กับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเช่นนิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่ารวมถึงสโมสรชั้นนำจากลีกยุโรปอื่นๆนะครับผม นะครับผม เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทั้งสองฝ่าย สโมสรที่ตกเป็นข่าวลือ สโมสรที่ตกเป็นข่าวน่าสนใจนะครับผม แอสตันวิลล่า เป็นสโมสรที่ตกเป็นข่าวกำลัง เดินหน้าเจรจาอย่างหนักเพื่อคว้าตัวนิโคลัสแจ็คสัน โดยมีรายงานว่าอูไนเอมิลี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าเป็นหนึ่งในคนที่ชื่นชม ในฝีเท้าของนิโคลัสแจ็คสันนะครับ และมีความเป็นไปได้ที่จะมาร่วมงานกันอีกครั้ง นิวคาสเซิลหากดีลของอเล็กอเล็กซานเดอร์อิซักกับลิเวอร์พูลเกิดขึ้น นิวคาสเซิลอาจหันมาทุ่มเงินเพื่อคว้าแจ็คสันไปเสริมแนวรุกทันที เอซีมิลาน ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่จากซีเรียอาในอิตาลีก็ตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวนิโคลัสแจ็คสันเช่นกัน โดยเฉพาะ เอซีมิลาน ที่มองว่าแจ็คสัน เป็นกองหน้าที่เหมาะสมกับแผนการทำทีมของพวกเขา บาเยิร์นมิวนิกเคยมีข่าวว่าสนใจแจ็คสัน แต่ข่าวล่าสุดนะผมระบุว่าเขาได้ถอนตัวจากการเจรจาแล้วนะครับผม เหตุผลนะครับที่เชลซีต้องการขาย และอนาคตของนักเตะนะครับผม ไม่ได้อยู่ในแผนของโค้ชคนใหม่นะครับผม การมาถึงของเอนโซ มาเรสกา การเสริมทัพแนวรุกอย่างเจาเปโด เลียมดีแลบนะครับผม ทำให้บทบาทของแจ็คสัน ในทีมลดลง น้อยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เขาไม่ได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องหลายนัด ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาไม่อาจอาจไม่มีอนาคตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ นักเตะต้องการย้ายทีม มีรายงานว่าแจ็คสัน ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากเชลซีเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะผมและเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมา โดยได้แจ้งความจำนงกับสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ระดมทุนเพื่อดีลใหญ่การขายแจ็คสันจะช่วยให้เชลซีมีงบประมาณที่จำเป็นในการปิดดีลนักเตะ ตามเป้าหมายหลักนะครับผม อย่างกานาโชและซิมอน ซึ่งค่าตัวของนักเตะทั้งสองคนนั้นสูงมากสูงมากนะครับ สถานการณ์ของนิโคลัสแจ็คสันนะผม ใกล้จะถึงบทสรุปแล้ว โดยเชลซีพร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากทีม โดยมีหลายสโมสรให้ความสนใจ แต่การเจรจาขึ้นอยู่กับค่าตัวที่สโมสรใหม่พร้อมจะจ่ายให้ และการเจรจาดีลนี้มีความเชื่อมโยง โดยตรงกับการย้ายทีมของนักเตะอื่นๆ เอ่อเชลซีนะผม อย่างเอ็นคุนคูที่ยังไม่สามารถหาทางออกได้นะผม ก็ แจ็คแจ็คสันนะใช่ไหมในมุมผมผมบอกไปหลายคลิปแล้วอ่ะคือ มันไม่คม ทำตามเป้าไม่ได้ทำตาม job ที่ตัวเองได้รับมอบหมายไม่ได้นะผม อย่างลูกที่มันควรที่จะเข้าแจ็คสันทำไม่ได้ นึกออกไหมคือแจ็คสันมันก็ยิงยิงเยอะแหละยิงเยอะยิงเยอะก็จริงแต่ด้วย job ต่างๆที่ที่เขาได้รับอ่ะแล้วเขาทำมันไม่ได้คือ มันก็ ต้องต้องปล่อยจริงๆนะแล้วด้วยแบบ เจาเปโดที่เพิ่งเข้ามาแล้ว โชว์ฟอร์มได้แบบโคตรโหดสุดโหด ผมก็มองว่าแจ็คสันน่ะถ้าเป็นตัว rotation น่ะถ้ามอง ผมว่ามองว่ามันก็ก็ยังได้นะแต่ถ้าให้ลงหลักเลยคือไม่ได้ แต่ถ้าจะให้ถามผมว่าอยากให้ขายไหมนิโคลัสแจ็คสันผม ผมเสนอให้ขายเพราะ ส่วนตัวนะอันนี้ผมมองนะว่า เลียมดีแลบผมมองว่ายังดูดีกว่านิโคลัสแจ็คสันอันนี้อันนี้ผมอันนี้ส่วนตัวของผมนะเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเฉยๆนะครับผมอันนี้ส่วนตัวของผมผมมองว่าดีแลบอ่ะอาจจะมีความดูดีกว่าแจ็คสันเล็กน้อยด้วยสรีระร่างกายนะผมแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเยอะแยะนิโคลัสเอ่อแจ็คสันอาจจะเร็วกว่าดีแลบนะผมแต่ไม่แข็งเท่า นะผมมันก็เป็นไปได้หลายอย่างนะครับ คือ ตอนนี้ข่าวมันก็ต้องรอ เอ่อการยืนยันจากอีกทีหนึ่งนะผมอันนี้ก็ต้องกรองนิดนึงนะครับผมข่าวที่รวบรวมมาในวันนี้เนาะแต่ส่วนตัวถ้าถามว่าให้ถ้าอยากให้ขายอยากให้ขายไหมคือผมอยากให้ขายออกแจ็คสันนะครับผม หลายอย่างเลยที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเขาเรื่องแบบ เอ่ออารมณ์ในเกม อ่ะย้อนง่ายๆนะย้อนง่ายๆ ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลเมื่อฤดูกาลที่แล้วอ่ะก่อนก่อนก่อน ก่อนปิดเอ่อ ฤดูกาลฤดูกาลนั้นอะปีแล้วใช่ไหมใช่ฤดูกาลที่แล้วคือในเกมนิวคาสเซิลวันนั้นที่ดูนะครับผมแจ็คสันอะมันเหมือนมันหัวร้อนอะไรไม่รู้เหมือนมันโกรธเหมือนมันหัวร้อนไม่พอใจหงุดหงิดอะไรไม่รู้แล้วมันก็ ไประบายในสนามคือมันมัน มันเริ่มเห็นตั้งแต่ ช่วงต้นเกมไหมถ้าผมจำไม่ผิดต้นเกมเนาะแล้วก็เหมือนมันเริ่มเล่นแรงเริ่มแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เนี่ยคือเหตุผลที่คือเหตุผลที่ผมอยากให้แจ็คสันออกนะผมคือด้วยอารมณ์การควบคุมอารมณ์ตัวเองมันยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อย่างเต็มที่นะครับผม ตรงนี้คือผมไม่ชอบ นะครับผม โอเคต่อไปนะผมอ่าจะเป็นข่าวของ กานาโชนะครับผม อันนี้เอ่อ แหล่งข่าวนะผมอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะผมแอตเลติกแล้วก็สกายสปอร์ตนะผม อันนี้ผมรวบรวมมานะจากสามสื่อนี้นะผม ความต้องการชัดเจนที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีได้ และได้ปฏิเสธข้อเสนอจากหลายสโมสรรวมถึงไบเยิร์นมิวนิก ที่ได้ทาบทามเข้ามาซึ่งการตัดสินใจของเขาทำให้การเจรจาระหว่างเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมมีความคืบหน้าไปมาก ปัญหาหลักค่าตัวและค่าตัวและค่าเหนื่อยเหนื่อยนะครับผม แมนยูไนเต็ดต้องการห้าสิบล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าละตั้งค่าตัวของกานาโชไว้ที่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์นะครับผมโดยอ้างอิงโดยอ้างอิงจากค่าตัวของนักเตะในตำแหน่งใกล้เคียงกันที่ย้าย ทีมในช่วงตลาดซื้อขายครั้งนี้นะครับผม เชลซีต่อรองราคาเชลซีพยายามเจร เจรจาขอซื้อในราคาที่ถูกกว่าซึ่งเสนอค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ เนื่องจากมองว่าสถานการณ์ของกานาโชที่ถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่ทำให้ค่าตัวของเขา ควรจะลดลงนะครับ เอ่อ ปมของคริสโตเฟอร์ เอ็นคูนะครับผมการย้ายทีมของกานาโชกำลังจะถูกชะลอเพราะเชลซียังไม่สามารถขายคริสโตเฟอร์ เอ็นคูออกจากทีมได้ และเนื่องจากสโมสรจำเป็นต้องการระดมทุนจากการขายนักเตะและลดภาลดภาระค่าเหนื่อย ลงก่อนที่จะปิดดีลสำคัญนี้นะครับผม เหตุเหตุผลเบื้องหลังการย้ายทีมนะผมความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานความสัมพันธ์ของกานาโชกับผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดอย่างรูเบน อโมริมนะผมได้ร้าวฉานตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่เขาไม่พอใจที่ได้ลงเล่นเพียง ยี่สิบ นาทีในเกม นัดชิงชนะยูโรเอ่อชิงชนะเลิศยูโรป้านะครับผม ส่วนแล้วก็ปัจจุบันกานาโชได้ถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่และไม่ได้มี ส่วนร่วมในการเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกซึ่งทำให้สถานการณ์ของเขากับสโมสรชัดเจนมาก ขึ้นนะผมว่าไม่มีอนาคต นักเตะ นักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วมีรายงานว่ากานาโชได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและกำลังรอให้ทั้งสองสโมสรสามารถตกลงค่าเหนื่อย กันได้เท่านั้น เชลซีมองหาปีกตัวรุกกุนซืออย่างเอนโซมาเลสกานะผมต้องการเพิ่มตัวรุกในแนวรุกโดยนอกจาก กานาโชแล้ว เชลซียังให้ความสนใจในตัวชาบี้ซิมมอน ของไลป์ซิกด้วยเช่นกันนะผมเดี๋ยวข่าวต่อไปเนาะข่าวต่อไปเป็นของชาบี้ซิมมอนละ บทสรุปนะครับผมดีลของกานาโชนะครับผมกับเชลซีค่อนข้างมีความชัดเจนแล้วในแง่ของความต้องการของนักเตะ และเชลซีที่อยากได้ตัวมา เสริมทีมนะครับผมอย่างไรก็ตามการเจรจาเรื่องค่าตัวยังคงเป็นประเด็นที่ต้องใช้เวลา และดีลนี้จะสำเร็จได้เมื่อเชลซีสามารถปล่อยตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูออกจากทีมได้ก่อนวันสุดท้ายของการ ซื้อขายนักเตะนะครับผม ต่อไปนะครับผมคือ จะบอกไงกานาโชผม ชอบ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  <laughs> ชอบคือ ชอบอะไม่รู้ผมตั้งแต่ผมได้เห็นซานโชแบบ มายืมตัวกับเราใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่า ไอ้ปีกแมนยูแม่ง แม่งดีว่ะคือไม่รู้เหมือนกันนะตอนแรกผมไม่ชอบเลยนะซานโชอะไรเงี้ยผมไม่ชอบเลยแต่พอหลังจากที่ซานโชมาเล่นให้กับเชลซีทั้ง passion ทั้งต่างๆทั้ง การ action กับทีมนะผมเวลาที่เพื่อนร่วมทีมยิงได้คือผมสังเกตตลอดตอนที่ซานโชแบบเฮกับเพื่อนเงี้ยผมจังหวะหลายๆจังหวะเงี้ยมี passion ร่วมกับทีมตลอดนะผมเสมอผมชอบมากเลยไอ้ซานโชเนี่ยคือผมตั้งแบบแบบเชียร์ให้เชลซีเซ็นนะแต่ว่าเชลซีสุดท้ายก็ไม่ได้เซ็นนะผมแล้วทีนี้มีข่าวกานาโชซึ่ง กานาโชผมส่วนตัวผมผมชอบอยู่แล้ว ด้วยความไวด้วยทักษะต่างๆความเร็วเงี้ยผมชอบนะเพราะว่าผมก็เล่นเล่นฟุตบอลแล้วผมก็เล่นตามแบบกานาโชเลยแบบว่าเล่นปีกเหมือนกันอะไรอย่างนี้เออแล้วก็ชอบมาดูเขาเล่นนะครับผม ผมขอจิบน้ำแป๊บนึงนะครับ คือ ผมชอบนะ เอาจริงๆกานาโชแต่เราก็ยังสรุปไม่ได้ ว่าเขาจะดีกับเชลซีหรือเปล่า แต่เท่า ที่แต่แต่ถ้าจะตัดสินแบบว่านั่นเลยผมมองว่าก็น่าจะเล่นได้แหละก็น่าจะเล่นได้ คือมันต้องมาแข่งกับเนโต้ ผมมองผมก็ คือถ้าแข่งกันมันก็สูสีนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ เออ แต่แต่ถ้าได้มาจริงๆก็โอเค ถือว่าโอเคเลยนะ ผมผมชอบนะตัวนี้ ต่อไปนะผมข่าวสุดท้ายนะผมจะเป็นข่าวของ เอ่อชาวีซิมอนนะครับผม เอ่อสถานการณ์ล่าสุดนะผม ของชาวีซิมอนนะครับ นักเตะต้องการย้ายไปเชลซี แต่สโมสรยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้ ความต้องการของนักเตะชาวีซิมอนได้ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากแอร์บีไลป์ซิกและต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะกับเชลซี โดยมีการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผม ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดซื้อขายนักเตะ ว่าซิมอนได้ตกลงสัญญาสัญญาส่วนตัวกับเชลซีได้เรียบได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม และได้ปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรชั้นนำอื่นๆ เช่นไบเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม เพื่อรอการย้ายไปยังสแตมฟอร์ดบริดจ์ การเจรจาระหว่างสโมสร ปัจจุบันการเจรจาการเจรจาระหว่างเชลซีกับแอร์บีไลป์ซิกกำลังดำเนินอยู่ แต่ยังไม่มีข้อมูลข้อตกลงที่แน่นอนเนื่องจาก อาร์ บี ไลป์ซิกตั้งค่าตัวไว้สูงที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ และปฏิเสธที่จะรับนักเตะจากเชลซีเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนะครับผมที่จะแลกตัวกับที่มีข่าวว่าจะแลกตัวกับเอ่อ เอ็งคูนะครับที่พร้อมเงินแล้วก็แลกเอ่อแถมเอ่อแลกกับเอ็งคูไป โดยยืนยันว่าจะรับพิจารณาเงื่อนไขที่สมเหตุสมผลในเชิงเศรษฐกิจเท่านั้น เงื่อนไขของเชลซีนะผมเชลซีเองก็ต้องการขายนักเตะบางส่วนออกจากทีมก่อนเพื่อระดมทุน ซึ่งมีรายงานว่าการขายการย้ายทีมของซิมอนและอเลอเลฮันโดกานาโชนะครับผม อาจขึ้นอยู่กับการขายคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ การย้าย ไปเล่นที่เอ่อไลป์ซิกนะครับผม เหตุผลที่เชลซีต้องการชาวีซิมอนนะครับ สร้างทีมตามวิสัยทัศน์ของโค้ชนะผมเอนโซมาเลสกาผู้จัดการทีมของเชลซีต้องการ เสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกโดยมองว่าซิมอนเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้าน สามารถเล่นสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งเพลย์เมเกอร์นะผมกองกลางตัวรุกหรือปีกนะผมซึ่งจะเป็นการเสริมตัว เลือกที่มีที่สำคัญในให้กับทีมนะผมศักยภาพโดดเด่นแม้จะเพียงอายุ ยี่สิบสอง ปีแต่ซิมอนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอลด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมากับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะผม โดยทำได้แบบได้โดยทำได้ แปด ประตูนะครับผมและ สิบสาม แอสซิสต์จากบุนเดสลีกานะครับ เป็นผู้เล่นที่สโมสรเคยสนใจมานานนะครับ มีรายงานว่าเชลซีเคยติดตามดูผลงานของซิมอนมาตั้งแต่มีอายุตั้งแต่เขามีอายุเพียง สิบสอง ปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสโมสรเห็นศักยภาพในตัวนักเตะรายนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับผม เอ่อ เหตุผลที่ซิมอนซิมอนอาจต้องการย้ายออกจากไลป์ซิกนะผมความทะเยอทะยานส่วนตัวนะครับ แม้ว่าซิมอนจะมีความสุขกับการเล่นให้ อาร์ บี ไลป์ซิกแต่เขามีความทะเยอทะยานที่จะย้ายไปเล่นในลีกที่ใหญ่กว่า และได้ลงเล่นในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาต้องการย้ายไปเชลซี วิกฤตทางการเงินของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะผม มีข่าวลือว่า อาร์ บี ไลป์ซิก อาจต้องขายผู้เล่นเพื่อสร้างสมดุลทางการเงิน ซึ่งทำให้การปล่อยตัวชาวิซิมอนสามารถเกิดขึ้นได้ หากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจนะผม ส่วนคนนี้ ส่วนคนนี้ผมผมก็ได้มาผมก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่ คือ ผมก็ ก็เคยย้อนไปดูเขาอยู่ หลายครั้งนะคนนี้ชาวิซิมอนคือเล่น มันเร็วอ่ะผมผมมองว่ามันเร็วมันไม่ได้แค่เร็วธรรมดาคือมันแข็งด้วย อะไรประมาณนี้ผมผมผมรู้สึกว่ามันก็โอเคสำหรับดีลต่างๆที่เชลซีสนใจนะผมก็เห็นด้วยแล้วกัน เห็นด้วยกับบอร์ดบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่ส่วนตัวผมผม ซันโชอยากได้ซันโช <laughs> นะครับโอเค สำหรับสรุปข่าวเชลซีเอ่อเรื่องการซื้อขายนักเตะนะผมของเชลซีที่ผมรวบรวมมาให้ก็จะมีประมาณนี้นะผมส่วนถ้ามีอะไรอัปเดตอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเพิ่มนะครับผมเอ่อแต่ส่วนอันนี้ที่ผมสรุปมาก็จะมีเพียงเท่านี้นะผมขอบคุณนะผมสำหรับการติดตาม ของเพื่อนๆแฟนเชลซีด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไง ฝากติดตามเอาไว้อีกทีนึงนะผมฝากกดไลค์นะผมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมแล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นต่างๆหรืออะไรที่อยากจะติชมสามารถ บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมจะอ่านทุกข้อความเลยโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมแฟนเชลซีสวัสดีครับผม